เป็นข่าวเศร้าครับทุกคนเมื่อวานนี้นะฮะผู้ว่าณรงค์ศักดิ์หรือว่าผู้ว่าหมูป่านั้นนะครับได้เสียชีวิตลงนะฮะด้วยโรคมะเร็งในวัย ห้าสิบแปด ปีณโรงพยาบาลศิริราชครับโดยตำแหน่งล่าสุดของผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะครับท่านได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งหลายคนนั้นรู้จักท่านดีในนามของผู้ว่าหมูป่านะครับจากเหตุการณ์ที่มีทีมนักฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่จังหวัดเชียงรายครับได้เข้าไปติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจนได้มีปฏิบัติการกู้ชีวิตช่วยเหลือทีมหมูป่าซึ่งเป็นข่าวดังไปทั่วโลกครับซึ่งท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะครับถือว่าเป็นแกนนำหลักครับในการตัดสินใจและก็ปฏิบัติภารกิจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในครั้งนี้จนได้ชื่อว่าเป็นผู้ว่าหมูป่าครับและหลังจากได้ช่วยเหลือทีมหมูป่าเสร็จสิ้นนะครับท่านผู้ว่านั้นก็ได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่นะครับที่จังหวัดพะเยาต่อจากนั้นนะครับก็มาปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดปทุมธานีจนเมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานั้นก็มีข่าวเศร้าจากอาการป่วยจากการรักษาตัวจากโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลศิริราชนั่นเองครับซึ่งท่านนั้นได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในวัย ห้าสิบแปด ปีครับและหลังจากนี้นั้นทางญาติจะนำร่างของท่านไปบำเพ็ญกุศลศพนะฮะที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพมหานครครับทางคมRECAPนะครับก็ต้องขอแสดงความอาลัยกับการจากไปครั้งนี้ของท่านผู้ว่าด้วยครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ